คุณอยู่กับนานา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Luminary Realm ดินแดนแห่งแสงสว่าง พื้นที่ที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการใช้ศาสตร์พยากรณ์ จากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องไพ่ Oracle ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะกำลังสนใจอยู่นะคะ และอาจจะต้องการวิธีการเริ่มต้นนะคะ หัดใช้ว่าเออจะใช้ยังไง และในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงความแตกต่างระหว่างไพ่ Tarot และไพ่ Oracle ไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเน้นกันที่ไพ่ Oracle ว่าเราจะสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราได้ยังไงค่ะไพ่ Oracle นะคะจะไม่ได้เน้นใช้ในการทำนายอนาคต แต่ว่าจะเป็นเครื่องมือนะคะที่ทำให้เราเนี่ยค้นพบข้อความหรือว่าความรู้สึกลึกๆภายในนะคะที่ตัวเราเองอาจจะไม่ได้ทราบนะคะไพ่ Oracle เนี่ยจะช่วยให้เราขุดลึกลงไปได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถให้คำแนะนำกับเราได้อีกด้วยว่าเราควรจะปรับเปลี่ยนหรือว่าพัฒนาอะไรนะคะศักยภาพอะไรในตัวเรานะคะก่อนที่เราจะไปทำการซื้อไพ่นะคะ ให้เตรียมตัวสักหนึ่งอาทิตย์ก่อนหน้านะคะ โดยการที่ให้เราใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ อาจจะเป็นการแบบนั่งสงบนิ่งนะคะ อยู่กับตัวเองสักวันละ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้เหมือนกับว่าพอเราอยู่กับตัวเองเนี่ย เราจะนิ่งขึ้นและเห็นความคิดยิบย่อยทั้งหลายนะคะ แล้วความคิดยิบย่อยเหล่านี้จะค่อยๆลดลง เพื่ออะไร เพื่อสร้างสเปซนะคะ ช่องว่างของจิตเนี่ย ให้สามารถแบบรับรู้พลังงานหรือว่าเชื่อมต่อกับสิ่งรอบตัวได้มากขึ้นค่ะ ก่อนที่จะไปเลือกไพ่สำหรับวิธีที่สองนะคะ ให้เราเนี่ยฝึกรับรู้ความรู้สึกจากน้ำหนักของสิ่งของที่อยู่ในมือค่ะ วิธีการก็คือให้เราเนี่ยเลือกสิ่งของนะคะที่ปลอดภัยที่จะถือไว้ในขณะที่เราหลับตา จะเป็นสิ่งของที่ไม่ต้องหนักมาก แล้วก็ไม่ควรจะมีคมนะคะ เพื่อให้เราเนี่ย เอ่อลองลองใช้ความรู้สึกรับรู้ว่าสิ่งของที่อยู่ในมือเนี่ย หนักเท่าไหร่ยังไงแต่ ข้อสำคัญคืออย่าไปนึกถึงว่ารูปลักษณ์ของของเนี่ยเป็นยังไงนะคะไม่ต้องจินตนาการถึงรูปลักษณ์ใดๆเลยแค่ให้เรารู้สึกอยู่ที่มือเท่านั้นเองว่าหนักแค่ไหน นะคะ ส่วนวิธีที่สามนะคะก็จะเชื่อมโยงกับวิธีที่สองค่ะ เป็นการเชื่อมโยงพลังงานผ่านมือนะคะเมื่อกี้เราถือของไว้ในมือใช่ไหมคะพอเราสัมผัสได้ถึงน้ำหนักแล้วรู้สึกแล้วว่าอ๋อหนักประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะ เริ่มจินตนาการว่า มีพลังงานนะคะจากตัวเราเนี่ย ไหลเข้าสู่ สิ่งของที่เราถืออยู่นะคะเราทำแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อเป็นการฝึก รู้รับรู้การสื่อสารระหว่างตัวเรานะคะกับสิ่งของที่อยู่ในมือนั่นเอง ค่ะในตอนนี้นะคะก็ เพื่อนๆก็น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าควรจะเลือกไพ่แบบไหนให้เหมาะกับตัวเองนะคะต่อไปเราจะมาพูดถึงกันค่ะว่า จะเริ่มเตรียมตัวอ่านไพ่กันนะคะ ซึ่งจะมีสี่ขั้นตอนค่ะง่ายๆ ให้ได้ลองสำหรับหัดหัดสำหรับผู้เริ่มต้นกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ ให้ เตรียมคำถามก่อนนะคะตั้งจิตให้พร้อมแล้วก็นึกถึงคำถามที่เราต้องการจะรู้นะคะ ซึ่งคำถามอะค่ะ อาจจะเป็นคำถามที่เป็นเชิงของการแนะนำเราอาจจะแบบจะไม่ใช่กับไพ่เนาะ
เริ่มฟีล
แบบเอาเอาไพ่ออกมาจากกล่องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถือเขาไว้ในมือแล้วก็ เหมือนจินตนาการนะคะว่าพลังงานจากตัวเราเนี่ย ไหลเข้าไปสู่ตัวไพ่นั่นเองซึ่งก็จะ relate กับขั้นตอนในการเตรียมตัวก่อนไปซื้อไพ่เนาะที่ให้ลองฝึกดูว่าให้ถือวัตถุไว้ในมือนะคะ แล้วก็ จินตนาการแหละว่า เรารู้สึกถึงน้ำหนักเรารู้สึกถึงพลังงานของตัวเราเนี่ยไหลเข้าไปสู่ไพ่ค่ะ เทคนิคนะคะเล็กๆน้อยๆก็คือ อย่างที่บอกว่าให้ถือไพ่ไว้ในมือแล้วก็ลองหลับตาดูนะคะแล้วก็สูดหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า อุ่นขึ้นมาหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าไพ่สั่นนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจ นะคะก็ให้ ทำความคุ้นชินกับความรู้สึกนี้นะคะ แล้วต่อมาเนี่ยก็ สับไพ่ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกสบายใจนะคะหรือว่าปิ๊งแวบขึ้นมาว่าเออพอละ แค่นี้นะคะก็หยุดสับค่ะ ส่วน ขั้นตอน ที่ สี่นะคะก็คือการตีความหมายของไพ่ ซึ่งเทคนิคการตีความหมายของไพ่เนี่ยเราจะมีคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะคะในคราวหลัง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเทคนิคง่ายๆกันก่อนก็คือว่า เริ่มแรกเลยอ่ะให้พอเปิดไพ่มาแล้วนะคะให้ดูภาพรวมของไพ่ก่อน ให้ดูว่าเรารู้สึกอะไรเป็นอย่างแรกเลย อาจจะมีความรู้สึกสงบเครียดหรือว่ารู้สึกว่ามีพลังไหมยังไงนะคะ ส่วน อันที่สองเนี่ยก็ อาจจะเห็นจุดเด่นของไพ่ณตอนนั้นหรือว่ารู้สึกชอบอะไรเป็นพิเศษในองค์ประกอบของหน้าไพ่ณตอนนั้นนะคะ การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราแบบไม่สับสนนะคะกับคำตอบที่ ไพ่บอกเรานะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการขอบคุณไพ่นะคะเทคนิคนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า ไพ่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนเราหรือว่าเป็น ไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่ว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่มีชีวิตที่เขากำลังแบบสื่อสารกับเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะรู้สึก เชื่อมโยงเหมือนกับเขาเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เทคนิคการขอบคุณนะคะอาจจะ เป็นการพูดขอบคุณง่ายๆเลย simple ที่สุดกับเขานะคะถือเขาไว้ในมือแล้วก็ขอบคุณนะที่ ช่วยไขความกระจ่างช่วยแนะนำให้เขาให้เราในวันนี้นะคะ หรือว่า ถ้าอาจจะไม่ได้พูดเป็นคำพูดก็อาจจะถือเขาไว้แล้วก็ลูบเบาๆนะคะสำหรับการ ปิดพลังงานของไพ่นะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นการเก็บเขาไว้ในที่เหมาะสมที่เหมาะสมของคุณอาจจะเป็นที่ที่คุณรู้สึกว่าเป็นที่ที่พิเศษนะคะหรืออาจจะเป็นการเก็บเขาไว้ในกล่องเหมือนเดิมก็ได้ นะคะค่ะหวังว่านะคะเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์ในคลิปนี้ด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะทั้งได้ทั้งช่องทาง YouTube ทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะช่อง Luminary Realm ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ